ไปนะพี่
โอ้ไม่ทันแล้วค่ะมีคนดูยังคะ
เพิ่ง
ยังไม่ค่อยมีคนดูเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ฮะ Workpoint เราอยู่ที่ Workpoint ไงคะ แล้วเราก็เพิ่งถ่ายรายการอะไรเสร็จคะ The Mask Singer นะครับ วันนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสรุปสุดท้ายคนดูเยอะยังเอ่ย
43
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
อีกคนละ
ค่อยๆพูดเอย่าขาอยู่กับคุณแม่ก่อนลูก
เอ๊ะมานี่ก่อนลูก มานี่ก่อน
<laughs> ขอบคุณนะครับนี่มีให้ผมอ่านคอมเมนต์ด้วย ไงก็ โอ้ย ขอบคุณที่โหวตให้นะครับ วันนี้ก็พยายามจะร้องให้ดีที่สุดนะฮะแต่มาตั้งแต่8โมงเช้าเนาะ8โมงครึ่ง รถติดนะครับกว่าจะถึงจริงๆก็ประมาณ9โมงครึ่ง พยายามเต็มที่แล้วฮะขอบคุณสาวกอีกาขอบคุณสาวกสาย dark นะครับ ที่ ส่งกำลังใจส่งแรงใจเชียร์นะฮะ อย่างน้อยสิ่งที่ผมตั้งปณิธานไว้ก็คืออยากให้ ทุกคนมองตรงนี้ว่าผมเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมาก่อนแล้วก็ เป็นนักดนตรีนี่นะครับแต่ก่อนผมเล่นได้วันละ75 บาท100 กว่าบาทเองแล้ว มาไกลจนถึงวันนี้ได้ก็ด้วยผมว่าด้วยความเพียร ด้วยความรักในอาชีพที่ตัวเองทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร อาชีพใดก็แล้วแต่ผมก็อยากให้มีความตั้งใจแล้วก็มีความอดทนมีความเพียรนะฮะอย่าหยุดทำอย่าหยุดยั้งนั่นเอง แล้วก็ ทำในสิ่งที่รักให้มันดีแล้วก็อย่าทรยศอาชีพตัวเองครับผม ตอนนี้ก็อุ้ย500อย่างเงี้ย คนดูเยอะมากเลยอันนี้ในเอ๊ะ จิรากรเท่าไหร่คะ200นะคะขอบคุณมากค่ะ อยากได้เสื้อก็ต้องมาที่ Workpoint นะครับจะมีเสื้อขายนะฮะ แล้ววันที่2นะครับหน้าคอนเสิร์ตนะฮะที่ โรงละครสยามพิฆเนศนะครับที่สยามสแควร์วันนะครับ ตั้งแต่รอบเด่นมีบ่าย 2 4 โมงเย็น แล้วก็ทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มอะไรสักอย่างนะฮะราคาบัตรรู้สึกว่าบัตรเต็มแล้วแต่มีเสื้อขายอยู่หน้างานนะครับยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับวันนั้นมีหลายหน้ากากพอสมควรนะครับส่วนอาทิตย์หน้า พฤหัสที่ 30 ก็ยังเจอกับผมต่อนะฮะแต่ว่าก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการให้เกียรติกับแชมป์ The Mask Singer ซีซั่นแรกนะครับ เราก็จะมาลุ้นเปิดหน้ากากแชมป์กัน นะฮะจะไม่มีเหมือนที่เกาหลีนะครับเพราะที่เกาหลีนี่คือ ไม่เปิด จนกว่าจะแพ้ ตายสิครับผม โอ้โหเป็นผมว่าอึดอัดกันตายนะฮะเอย่าขาบางกล้อง ค่ะ ระวังค่ะลูก ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชมนะฮะตอนเบรกสุดท้ายนี่คือแบบ ตอนเบรกสุดท้ายนี่ ให้ร้องโชว์นี่คือ เขาเรียกว่าแรงสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า หมดแรงเหมือนกันฮะ ตั้งแต่เช้า รันทรูก็คือซ้อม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 ตลอดนะครับ แต่เมื่อกี้ตกใจตรงใจกลางความรู้สึกดีๆอ้าวเอ๊ะเอาเลย พี่ไม่ซ้อม พี่หนึ่งไม่ซ้อมอีกแล้ว พี่หนึ่งไว้ใจเอ๊ะตลอดนะครับขอบคุณพี่หนึ่งจักรวาลนะฮะที่รักและเอ็นดูผมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณกรรมการทุกๆท่านนะฮะอย่างวันนี้ที่ไม่มาก็ พี่ นุ้ยพี่ตั๊กนะครับ แล้วก็จียอน นะฮะ ซาร่า แล้วก็ปาเต็ดนะครับพี่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ พี่แมวนะครบทุกกรรมการนะครับขอบคุณ The Mask Singer นะครับ <laughs> เปิดวิดีโอแล้ว <laughs> พี่เจเดี๋ยวมันพังลูก
PJ come here.
พี่เจเดี๋ยวมันพังครับ แนนนี่ครับ ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่นะครับ พี่เอามือไขว้หลังทำไมมันเป็นการทิ้งน้ำหนักนะฮะเคยเห็นทหารยืนนานๆไหมครับ รักษาเส้นเสียงด้วยก็จะลดการ แตกลงนะฮะ จะเหยียบเสียงแตก น้อยลงนะครับมันก็จะรักษาเสียงตัวเองนะฮะแต่ว่าถ้าใครไปดูคอนเสิร์ตเอ๊ะ จิรากรตอนนี้เดี๋ยวก็จะเป็นเอ๊ะ จิรากรอีกาแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้รูปแบบโชว์จะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้เราจะได้ไปต่อหรือเปล่าเราเรื่องยิ่งเวลาซ้อมด้วยยังไม่ค่อยจะมีนะฮะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับกับแฟนเพจ Facebook นะครับ เอ๊ะ จิรากรเป็นภาษาไทยแล้วก็เอ๊ะ จิรากรเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ AEJIRAKORN นะครับ Instagram นะครับติดตามกันได้ AEJIRAKORN เช่นกันนะฮะก็ follow กันนะครับว่าเราจะได้เจอกันที่ไหนแล้วถ่ายรูปชุดอีกา ตอนนี้ผมสั่งตัดเรียบร้อยแล้วครับ เจอกันได้ทุกทัวร์ ส่วนทัวร์ไหนมีอีกาดำ นะครับเราก็จะแจ้งขึ้นในแฟนเพจนะครับตอนนี้ขอให้แฟนเพจเอ๊ะ จิรากรเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนนะฮะส่วนภาษาไทยเพราะว่า ตอนนี้บอกตรงๆครับ ผู้จัดการกับคิวเซ็นเตอร์ตอนนี้ โทรศัพท์พังแล้วนะครับ <laughs> ส่วนผมไลน์ผมวันนี้นะฮะประมาณพันกว่าไลน์นะครับ ที่ไลน์เข้ามาขอโทษยังไม่ได้ตอบนะครับ ตั้งแต่เช้านะฮะแล้วก็เรื่องงานอะไรเดี๋ยวผมจะทยอยตอบนะครับแต่คืนนี้ ขอตัวจริงๆไม่ไหวครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมาเข้ากับรายการห้องข่าวบันเทิงของ Workpoint ตอนเช้านะครับ Standby ตอน 7:30 น.เจอกับผมได้ตอน 8:15 น.นะครับห้องข่าวบันเทิงนะฮะกับช่อง Workpoint
แค่ตัดตรงนี้แล้ว
23 นะครับวันนี้ก็
พี่ขยับ
ถ้าถามว่าจะขอบคุณใครบ้าง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ขอบคุณ แม่เดือนแม่ดาวนะครับขอบคุณพี่แก้ว
ถ้าหนูจับ
ขอบคุณพี่ๆที่ Workpoint นะครับแล้วก็พี่ปัญญานะครับขอบคุณ ทีมผสมเสียง ก็มีน้ำมนต์นะครับ มีน้ำมนต์ ลูกพี่ตานะครับโดนอำซะเละเลยน้ำมนต์อยู่ในทีมนั้นด้วยนะฮะแล้วก็มีพี่ดุ๊กนะครับมีเนนะครับแล้วก็มีพี่ดาวนะฮะพี่ดาว Workpoint ด้วยดูแลเป็นอย่างดีมีมิวสิกมีคูโบต้ามีหลายๆคนนะครับผมจำชื่อไม่ได้ผมขอโทษด้วยและที่สำคัญพี่แดกนะฮะพี่แดกผู้ควบคุมการผลิตเป็นอย่างดีนะครับ พาผมหมื่นขอบคุณพี่ดาวด้วยที่เลือกเพลงให้ผมนะครับฟันฉับลงมาแล้วก็พี่แก้วที่กรุณาเอ็นดูเอ๊ะนะครับแม่เดือนแม่ดาวแล้วก็พี่ทอฟฟี่3.50 บาทนะครับที่พาผมมาไกลถึงขนาดนี้นะฮะแล้วก็ ขอบคุณทาง GMM Grammy ด้วย ขอบคุณคุณฟองเบียร์ขอบคุณพี่อาร์มขอบคุณพี่ต๋อมนะครับ ครับเดี๋ยวก็เหลือใครอีกเอ่ยเดี๋ยวเราจะลงขอบคุณเนาะเราจะลงขอบคุณให้ละเอียดเลยนะครับในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ ขอบคุณสุดท้าย
What inside
แฟนคลับทุกคนครับแฟนเพลงอีกา
we need
คนไทยทุกคน
six
ที่ เปิดใจยอมรับ <laughs> อีกาดำตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่มันอยู่ในตัวผมเองนี่แหละเป็นตัวสร้างพลังสร้าง energy ผม
ที่มีวิ่งแหละ
ทำไมผมถึงไม่ท้อผมว่าตัวอีกาดำนี่แหละความรู้สึกว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวันตาย ยังไงผมก็ จะทำในสิ่งที่ผมรักไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ว่าเคย
เรื่อยๆพูดไม่ชัดอีก วันนี้คอแห้งแกกเลยครับผม ทำสิ่งที่ตัวเองรักไปเรื่อยๆจนกว่า ล้มคาเวทีไปอะครับผมนะ ยังไงผมก็จะรักษาสุขภาพแล้วก็จะรักษาหุ่นให้ดีกว่านี้นะ <laughs> เพราะช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็
อันนี้อย่าลืม
ฝาก
เล่นเกมนะ
ดูแลคนที่คุณรักด้วยนะกันนะครับ ยังไง ส่งความรักส่งกำลังใจ ให้กับทุกๆคนนะฮะ โอเค จะตามไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากตามด้วย มีหลายๆที่นะฮะเดี๋ยวเราลง Instagram ลง Instagram ในแฟนเพจลงแฟนเพจใน IG สักหน่อยหน่อยนึงเนาะทุกคนจะได้ตามกันได้ถูกที่ถูกทางนะครับ
เดี๋ยวเฮงไปทวิตด้วย
ใช่แล้วส่วนอัพคิวอ่ะตัว IG ผมเอง Facebook ผมเองอ่ะมันเต็มแล้วแล้ว IG บางทีผมไม่ได้เล่นด้วยเดี๋ยวก็จะเล่นให้มันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็หลักๆเอาอันนี้ก่อนเนาะ ส่วนอันนี้ รอก่อนนะคะรอทุกอย่างเข้าระบบก่อนนะคะไม่ไม้นะคะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปนี้ Q Center จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการที่ดูแลอยู่ก็ โทรศัพท์พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ 60,000 หรือ 6,000 คน 6.4K
พันครับ6,000 6,000
6,000 คนกับวันนี้นะครับ
6,000กว่าคน
อันนี้กี่พันเอ่ย
500 กว่าคน
500กว่าคนโอเคขอบคุณครับ
750
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเจอกันพรุ่งนี้เช้า 8:15 ช่อง Workpoint 23 แล้วก็ติดตาม ปริศนาฟ้า
แล
ได้นะครับวันทุ่ม 15 ตอนนี้ก็ยังมีเป็นผมอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเจอกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับช่อง 23 Workpoint ปริศนาฟ้า
มาแล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ